เลื่อนผ่านได้เลยถ้าเอาหูฟังไว้แค่ดูหนังเล่นเกมฟังเพลงคุยโทรศัพท์แต่ถ้าอยากได้หูฟังไว้ช่วยในการทำงานเปรียบเสมือนเลขาส่วนตัวลองมารู้จักตัวนี้ และนี่คือ Viaim หูฟังที่จะเข้าไปมีส่วนช่วยในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการประชุมการสัมมนาหรือแม้กระทั่งการเรียน เพราะหูฟังตัวนี้สามารถบันทึกได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์การดูคลิปการอัดเสียงแบบเรียลไทม์หรือแปลภาษาแบบเรียลไทม์และที่สะดวกไปกว่านั้นคือเราไม่จำเป็นต้องหยิบหูฟังมาใส่ที่หูเวลาใช้งานเราสามารถเก็บไว้ในเคสแล้วก็เปิดฝาไว้ในการบันทึกเสียงได้ และเนี่ยอย่างผมจะอัดเสียงแบบเรียลไทม์ก็แค่กดบันทึกเขาก็จะมีการบันทึกเสียงเราลงไปแล้วก็แปลงเป็นตัวอักษรมาให้ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าความ delay ในการแปลงจากเสียงมาเป็นตัวอักษรเนี่ยใช้เวลาน้อยมากแทบจะเรียลไทม์เลยจริงๆ โดยหูฟังตัวนี้จะมาในรูปแบบ In-ear เชื่อมต่อได้บลูทูธ 5.2 มีระบบ ANC ตัดเสียงรบกวนได้ถึง-45 เดซิเบล มีไมค์ข้างละ 3 ตัว แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้ 12 ชั่วโมง แต่ถ้ารวมเคสชาร์จจะได้ 40 ชั่วโมง แล้วที่พูดไปเมื่อสักครู่ผมได้ทำการบันทึกเสียงไว้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่บันทึกเสียงแต่ยังสามารถสรุปหัวข้อใจความสำคัญรวมถึงการแปลภาษามาให้ด้วย ซึ่งภาษาในการแปลเขาก็รองรับได้มากกว่า 80 ภาษา ส่วนไฟล์เสียงทั้งหมดที่เราบันทึกไว้ก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ นอกจากนั้นการคุยกับชาวต่างชาติก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อย่างผมตั้งภาษาไทยแปลงเป็นภาษาอังกฤษเพื่ออยากจะบอกว่า หูฟังตัวนี้เขาทำหน้าที่เปรียบเสมือนเลขาส่วนตัว
This earphone acts as a personal assistant.
นั่นแหละเขาก็จะแปลภาษาเข้ามาในหูฟังได้โดยตรง ส่วนที่บอกว่าถ้าแค่เอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมคุยโทรศัพท์เลื่อนผ่านได้เลยไม่ใช่ตัวนี้เสียงไม่ดีนะเพราะบอกเลยว่าเสียงดีมาก
The older I get, the more that I see. My parents aren't heroes.
คือถ้าเราใช้แค่ทั่วไปไม่ได้ใช้ระบบ AI ที่เขามีมาให้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าใช้ไม่คุ้มเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็เลยเป็นได้มากกว่าหูฟังธรรมดาเพราะว่าสามารถช่วยในการจดบันทึกการสรุปการประชุมได้ และนี่คือ Viaim Nano+ หูฟังที่เปรียบเสมือนเลขาส่วนตัวใครสนใจไปกดกันได้ที่ตะกร้าด้านล่าง